สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้สองพ่อลูกจอมโวขอเป็นกำลังใจคือกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้ครับ
ครับปีนี้นะครับครั้งนี้รุนแรงมากนะครับบ่ว่าจะเป็นเจียงไฮ้แม่สายนะครับต้าตอนแม่อายเมืองฝางตอนนี้ประสบภัยน้ำท่วมกันหมดนะครับ
ครับ แม่นแล้ว
วันนี้สองพ่อลูกจอมโวนะครับขอออกมาเป็นกำลังใจตรงนี้ก่อน
แม่น
นะครับ วันนี้ผมมีช่องทางครับในการบริจาคนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะครับ
อืม
ตรงนี้ครับ แบบนี้ครับ ช่องทางที่จะบริจาคนะครับบอกว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับแต่ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดนะครับ
แม่น
ที่ผมขึ้นไว้ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือเงินบริจาคครับคุณพ่อ
แม่นแล้วเงินบริจาคอันนี้สำคัญมากเลย
เงินบริจาคนะครับเพราะตอนนี้ เพราะตอนนี้ที่ท่วมทุกที่ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ ที่ขาดที่สุดคือน้ำครับ
แม่น
น้ำแล้วก็ข้าวสารนะครับเข้าเกี่ยวกับหรือว่าอาหารแห้งนะครับตอนนี้
ข้าวสารอาหารแห้ง
ที่ตอนเนี้ยที่จะต้องเข้าไปได้ด่วนที่สุดนะครับ ท่านคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ที่อื่นนะครับ
นี่แหละ
มีปองมีกำลังทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินร้อยเงินสิบเงินซาวตอนนี้ที่สำคัญที่สุดคือน้ำแพ็คซาวบาท
อ่า แม่นแล้ว
ช่องทางในการบริจาคตอนนี้ผมขอมาเป็นตัวกลางเนาะ
แม่นเป็นตัวกลาง
ในการให้ช่องทางการบริจาคผมว่าจะบริจาคตัดใดที่เป็นของแท้แต่ถ้าผ่านช่องสองพ่อลูกไปบริจาคนี้จะได้ถึงมือผู้ประสบภัยน้ำท่วมแน่นอน ที่ขึ้นไว้ณตอนนี้เลยครับ
แม่น
สุดท้ายนี้ไอ้ไว้กับอีป้อขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกที่ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนนี้เจียงไฮ้แม่สายฝางแม่อาย ต้าตอนทุกท่านนะครับเขาจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับผม
แม่นแล้ว ครับผม
สู้ๆครับ
สู้ๆครับ